ได้ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดงานในวันนี้ขึ้น เพื่ออนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมให้คนท้องถิ่นได้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดสระบุรีในวันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งทุกๆขบวนนะคะที่ผ่านสู่สายตาของท่านไปในวันนี้นะคะ ทั้งเจ็ดขบวนด้วยกัน ยังคงจะให้ท่านชมความงามนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ได้ถ่ายภาพกับรถขบวนที่ทุกภาคส่วนได้ตั้งใจประดิษฐ์ประดอยนะคะ และสร้างสรรค์ให้เกิดมีงานในวันนี้ขึ้นมาค่ะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะสำหรับ ท่านเพิ่งลุกไปไหนนะคะ ก็จะมีพิธีเปิดงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างเป็นทางการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีมาเป็นประธานในวันนี้ จะมีการแสดงสวยๆนะคะ แล้วก็มีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่ให้ท่านชมในวันนี้นะคะ
และหลังจากที่พิธีนะฮะได้เสร็จสิ้นลงนะฮะก็ขอเชิญทุกท่านนะร่วมกัน ดอกสาครับตั้งแต่บริเวณวงเวียนธรรมจักรครับเข้าสู่เส้นทางไปยังบริเวณ พระมณฑปครับจากนั้นไปยังประตูเสด็จแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ก็จะนำดอกไม้นะครับไปสักการะที่รอยพระพุทธบาทครับ ค่ะ สำหรับในการจัดงานประเพณี สำหรับในการจัดงานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษาและถวายเทียนพรรษาพระราชทานจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ถือได้ว่าได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับในการส่งเสริมและสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในจังหวัดสระบุรีนะครับสื่อได้จากความสวยงามนะครับจากขบวนนะครับและ ความงดงามที่ถือได้ว่างดงามกว่าทุกๆปี ถ้าสถานการณ์โควิดนะครับดีขึ้นนะครับคาดว่าปีหน้าน่าจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้เป็นแน่ครับ และหน้าที่ของเราทั้งสองคนนะครับในการบรรยายในส่วนของขบวนต่างๆต้องขอยุติเพียงเท่านี้ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับเราทั้งสองคนต้องขออภัยนะครับพร้อมกับน้อมรับไว้เพื่อปรับปรุงในครั้งต่อๆไป ลำดับต่อไปนี้ครับ